ก่อนหน้านี้ทำบริษัท organize เล็กๆก็เจอโควิดเหมือนคนจะจมน้ำอ่ะ อยากฆ่าตัวตายเขียนจดหมายเรียบร้อยแล้วผมก็คิดว่าในหลายๆร้านอ่ะที่เขามีการปรับตัวว่ามาเปิดขายอาหารก็เลยหัดทำเบอร์เกอร์เริ่มทำตัวขนมปังเปลี่ยนสีสีขนมปังอ่ะมันคือจุดเด่นของร้านผมร้านผมจะไม่มีขนมปังธรรมดาเลยยอดขายดีที่สุดก็ผมยืนตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด เรากู้เงินมาเพื่อที่จะดำเนินธุรกิจทุกอย่างมันโหมามันก็เลยดิ่งผมอาจจะติดตามเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งเขาทำเบอร์เกอร์มาได้7 ปีก็เลยไปปรึกษาเขาคือเลยอยากได้พื้นฐานที่เหลือเราจะไปต่อยอดเราเองไม่อยากยืมจมูกใครหายใจก็ต้องหามาว่าอะไรจะเป็น signature ของเรา เริ่มทำตัวขนมปังเปลี่ยนสีต้องรู้ให้เยอะที่สุดส่วนตัวผมคนชอบสีแดงมากงั้นสีแดงเนี่ยต้องเป็น signature งั้นลองบีทรูทไหมแล้วมันก็เกิดสีต่างๆเพิ่มขึ้นมากลายเป็นว่าสีขนมปังอ่ะมันคือจุดเด่นของร้านผมผมก็ต้องมาคิดว่าจะทำยังไงให้มันคงสภาพอยู่เวลาเราแช่เย็นเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันไม่ใส่สารกันบูดก็เลยต้องเอามาใส่ตู้ freeze นะครับแล้วก็เอามา grill 200-300 ก้อนนะครับกว่าจะทำออกมาได้ ร้านผมจะไม่มีขนมปังธรรมดาเลยเบอร์เกอร์ปูทานกับขนมปังบีทรูทเบอร์เกอร์หมูทานกับขนมปังแครอทเบอร์เกอร์เนื้อทานกับขนมปัง charcoal ด้วยราคาที่ผมขายต้องทำให้มันว้าวที่สุดอย่างตอนนี้เบอร์เกอร์ไก่ของผมเนี่ยคือบดให้ละเอียดนวดให้นุ่มให้มันมีสัมผัสที่แบบมันเวลาเรากัดแล้วมันนุ่มเด้งแต่ชุบแป้งเบอร์เกอร์หมู129 บาทสูงสุดก็เป็นเบอร์เกอร์วากิว279 บาท ช่วงแรกๆเลยผมใช้ Facebook ใช้วิชาหน้าด้านดาราเขาจะโพสต์เราก็จะไปฝากร้านแต่ผมจะเลือกฝากร้านเฉพาะที่เขาบอกว่าโพสต์นี้ฝากร้านได้นะคะเรา story ไปเลยว่าผมมาคือผู้ประกอบการนะที่โดนกระหน่ำมาจากโควิดจนแบบต้องแบกน้ำตากลับมาบ้านอย่างเดียวสุดท้ายก็มาทำเบอร์เกอร์มันก็มี feedback กลับมาว่าอยากสนับสนุนอยากช่วยยอดขายดีที่สุดก็ผมยืนตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดขายไม่ได้เยอะนะครับก็อยู่ประมาณ30 บวกๆผมเวลาทำอ่ะมันจะใช้เวลาเปิดบ่ายโมงปิด2 ทุ่ม เราไม่ได้ตั้งใจจะทำเพื่อกอบโกยเราทำแค่ให้เราอยู่ได้ขาย15 ก้อนผมอยู่ได้แล้วกำไรนิดหน่อยคือให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนความตั้งใจของผมคือต้องการจะให้ทุกคนเข้ามาซื้อเบอร์เกอร์เราเหมือนร้านแบรนด์ดังๆที่มาหยิบเองทานที่ร้านพอมันนั่งทานในร้านไม่ได้อะแก้ไขปัญหาโดยการแยกซอสผมคาดหวังว่าให้ตรงเนี้ยเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากลองว่ะเราต้องดันด้นมาจนเมื่อไหร่ที่พร้อมผมก็จะขยายสาขาเพิ่มต่อไปเบอร์เกอร์ดีๆอ่ะมันไม่ได้มีแต่แบรนด์ดังๆเบอร์เกอร์ดีๆแบรนด์เล็กๆก็ยังมีอยู่ เป็นเรื่องของความอดทนมากกว่าร้อนได้เหนื่อยได้ไม่เป็นไรเราไม่ใช่มนุษย์ดินเหนียวสู้ได้ถ้าคุณไม่คิดที่จะก้าวคุณแพ้ตั้งแต่คุณยังไม่เริ่มแล้วคนเราจะนับหนึ่งได้มันต้องมีศูนย์ก่อนแต่ถ้าเราไม่เริ่มนับมันก็ไปไม่ได้ทุกคนเลยจะมี comfort zone ของตัวเองบางคนไม่ออกไป10 ปีเขาก็ยังอยู่ที่เดิมแต่บางคนที่เขาก้าวไปอ่ะก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงแต่สิ่งที่เขาได้คือเขาได้ประสบการณ์และทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทุกคนไม่ว่าจะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเขาจะได้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอ